สวัสดีค่ะ วันนี้สสว พาคุณผู้ชมมาที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้านที่มีชื่อว่า Better Cup Coffee นั่นเองนะคะ เราจะไปดูอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจค่ะ ซึ่งจะเป็นธุรกิจอะไรนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในร้านกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเกมก็อยู่กับเถ้าแก่เนี้ยแสนสวยค่ะ เจ้าของร้าน Better Cup Coffee นั่นเองนะคะ คุณสุพัตราคุณาศิริรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เอสคะวันนี้เนี่ยจะแนะนำให้เกมทำอะไรดีคะ
เป็นเครื่องดื่มเย็นนะคะ เป็นกาแฟเย็นคือลาเต้เย็น
ค่ะ ลาเต้เย็นทำไม่ยากใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ
มีส่วนประกอบอะไรบ้างนี่เราเริ่มกันที่ส่วนประกอบ
ได้เลยเริ่มต้นที่น้ำเชื่อมก่อนนะคะ น้ำเชื่อมหนึ่งช็อตหนึ่งช็อตก็คืออย่างนี้
ค่ะ อันนี้คือ 1ช็อตสำหรับ1แก้วที่เราจะทำ
ในแก้วช็อต ใช่ค่ะ
นะคะมีสูตรเด็ดสำหรับตัวน้ำเชื่อมไหมคะ
นะคะ ตัวน้ำเชื่อมเนี่ยก็ถ้าเกิดอยากให้เป็นน้ำเชื่อมสีนี้ก็ใช้น้ำตาลทรายแดง1กิโลกับน้ำ750ซีซี
อ๋อ ค่ะ มันจะมีความต่างกันไหมคะ
เคี่ยว ก็ถ้าเกิดเป็นทรายแดงก็จะสวยกว่า ถ้าเกิดเป็นทรายขาวก็เขาจะเป็นใสๆที่เราเห็นกันตามปกติ
อ๋อ แต่รสชาติ
เหมือนกันเหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน ค่ะ ก็ใช้เคี่ยวตามสัดส่วนที่พี่เอสบอก
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็คือน้ำ
750ซีซีกับน้ำตาล1กิโล
750 ซีซี น้ำตาล1กิโลเคี่ยวไปได้เลยนะคะ
ค่ะ จ้ะ
แต่วันนี้เราจะใช้แค่1ช็อต
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีนม
นมสด
ค่ะ
จืด อืม
นมสดจืดธรรมดาเลย
ธรรมดาค่ะ
นะคะ
เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้
ค่ะแล้ว ค่ะ
แล้วก็แก้วไซส์นี้ก็คือแก้ว22ออนซ์นะคะ
ค่ะ
ก็น้ำแข็ง
นี่เลย มีน้ำแข็งไว้พร้อมและที่สำคัญขาดไม่ได้
แล้ว เมล็ดกาแฟ
เมล็ดกาแฟนะคะเมล็ดกาแฟนี้เราสามารถไปหาที่ไหนได้บ้างนะคะ
ค่ะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ แต่ว่าเจ้าของร้านเนี่ยต้องชิมหลาย ๆ ที่นะ แล้วก็ถูกใจอะไรก็ติดต่อไปอย่างเพสอย่างเงี้ยก็ชิมหลาย ๆ ที่ แต่ว่า ไปหาข้อมูลทาง Internet
หามาจากทาง Internet แล้วก็ดิวมาโดย่ตรงให้มาส่งที่ร้านเลย
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหนะคะ อุปกรณ์ก็ จะมีด้านนี้เลย
มีเครื่องชงเครื่องชงนี้จะเป็นสองหัว
ค่ะ
นะคะนี่ เราจะแพ็คกาแฟเข้าไป นะคะ
เจ้าเครื่องนี้เราสามารถหาซื้อ
ได้มีหลายยี่ห้อหลายรุ่นหลายแบรนด์แล้วแต่ทุนแล้วแต่ความเหมาะสมบางทีร้านไม่ใหญ่มากเราก็เอาหัวเดียวก็ได้ นะคะ
ค่ะแต่อันนี้เราจะใช้2 หัวเพราะว่าเผื่อลูกค้ามาเยอะๆจะได้ทำทีเดียวและอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเครื่องบดเมล็ดกาแฟ
สองหัวที่ร้านเป็นสองหัวใช่ ค่ะ เครื่องบด ใช่ค่ะเอาเนี่ยแหละค่ะเป็นเม็ดๆอย่างนี้เทใส่เข้าไปแล้วก็กดสวิตช์ดึงเขาก็จะบด เราสามารถตั้งความละเอียดความหยาบได้ แล้วแต่อยู่ที่ว่าร้านไหนต้องการแบบไหนเราก็ตั้งแบบ standby ไว้เลย
ค่ะแล้วอุปกรณ์2ตัวนี้คือพี่เอส ไปเจอที่ไหนมาคะ
Internet
อ๋อ Internet อีกแล้วโอ้โหช่องทางออนไลน์
แล้วก็เจาะเข้าไปเพราะว่า Internet เนี่ยจะมีข้อมูลเยอะมากแล้วแต่ละ
คือ search เข้าไปเลยว่า
เครื่องชงกาแฟมี
เครื่องบดกาแฟเครื่องชงกาแฟ
เครื่องชง ที่ไหนขายมั่งแล้วเราก็แบบโทรไปสอบถามเราจะไปดูก็ได้
โอเคทีนี้เราก็เห็นอุปกรณ์แล้วก็ส่วนประกอบของลาเต้กันไปแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่า
จ้ะ ค่ะ ได้เลย
ขั้นแรกทำอะไรก่อน
ก็จะเมล็ดกาแฟนี้เอาไปบดก่อนเข้าเครื่องบดก่อน
อ๋อ อันนี้เราก็จะเอาเมล็ดกาแฟนะคะ
ใช่ค่ะใส่บดใช่
มาบด มาใส่ที่เครื่องบด
ค่ะ
ต้องตั้งความละเอียดไว้อะไรยังไงเท่าไหร่บ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ว่าเราต้องการกาแฟเข้มหรือแบบบางขนาดไหนก็อยู่ที่ แต่ละร้านอีกสูตรแต่ละร้านทีนี้เราก็จะมีเนี่ยมันจะมีที่ปรับตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองเช็คดูบางทีแบบบดหยาบละเอียดไปอย่างเงี้ยการไหลผ่านของน้ำของกาแฟอย่างเงี้ยก็จะมีผลด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็คือต้อง test ก่อน test ว่ามันโอเคไหมก็คือตั้ง
ค่ะ
standby ไว้เลยอย่าไปปรับไปอะไรมันไม่งั้นแบบความเข้มของกาแฟก็จะเปลี่ยนไปด้วย
อ๋อความเข้มของกาแฟจะอยู่ที่ตอนเราตั้งแต่เริ่มบดเลยค่ือถ้าขมนี่แสดงว่าเราบดละเอียดมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่ถ้าหยาบเนี่ยมันก็จะไม่ออกรสขมมาก
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าสูตรวันนี้เนี่ย ทางร้าน PS ก็จะใช้ในสูตรกลางๆไม่หยาบและไม่ละเอียดเกินไป
คือกลางๆ ใช่ใช่ค่ะเมล็ดกาแฟนี้คือเราใช้ไม่หมดเราก็เก็บใส่ขวดอย่างนี้ไว้ได้นะคะ
นะคะ อ๋อ
แล้วกดเครื่องบด
แต่ว่าอย่าเก็บไว้นานเดี๋ยวความหอมอร่อยจะ หายไป
เราก็บด นี้ ประมาณ หนึ่งแก้วก็คือจะใช้เต็มอันนี้
อ๋อ
ให้เลย ประมาณ3นี้ตัวนี้ก็กดไป เคาะนิดนึง
ก็จะกดเจ้า เครื่องบดเนี่ยออกมา3ครั้งใช่ไหมคะ
ประมาณ3 ปัดนะคะแล้วก็แพ็คเรียกว่าแพ็คให้แน่นประมาณนี้
แพ็คมันลงไป
เคาะนิดนึง
ต้องอัดแน่นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ มันอยู่ที่แรงที่เรากดไปด้วยตรงข้อศอกต้องตั้งฉาก เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ต้องมีสูตรว่าเทคนิคข้อศอกตั้งฉากด้วยทำไมเราต้องอัดให้มันแน่นๆนะคะพี่เอส
ใช่ใช่ เพื่อที่น้ำเวลาน้ำมันไหลผ่านกาแฟเนี่ยมันจะไหลผ่านได้ดี
อ๋อ โอเคอันนี้ก็คือแพ็คเรียบร้อยแล้ว
แพ็คเสร็จแล้วแล้วเราก็เข้าเครื่องนี้จะเป็นเครื่องอัตโนมัติ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กดเนี่ยเราก็แพ็คไปอย่างนี้ กาแฟเย็นเนี่ยเราจะใช้2ช็อตกดไปเลย
อ๋อก็จะมีเครื่องเนี้ยก็จะมีให้เลือกว่า
อืม เราก็จะตั้งของเรา
กี่ช็อตบ้าง
อีกช็อตเข้มข้นหน่อยก็จะแก้วเดียวอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งต้องศึกษานิดนึงนะคะสำหรับ
ใช่ใช่ต้องอ่านหนังสือหน่อย
การทำงานของเจ้าเครื่องบดแล้วก็เครื่องชง
ใช่ค่ะ อืม
นะคะเพราะว่าจะได้ชงกาแฟได้อร่อยๆซึ่งสูตรอะไรต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่คน
ค่ะ อืมแล้วแต่ร้านใช
นะคะว่าจะใช้ ใช่แล้วแต่ร้านว่าจะใช้สูตรอะไรยังไงแต่ว่าเครื่องเนี่ยก็คือถือว่ามีความสำคัญขั้นตอนการบดถ้าหากว่าเราบดละเอียดเกินไปเนี่ยมันจะมีผลตอนชงใช่ไหมคะมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
่ ใช่ค่ะ บางทีน้ำมันไหลผ่านเร็วอย่างเงี้ยความหอมหรือความเข้มข้นของกาแฟมันก็จะไม่มี เพราะว่ากาแฟสดเนี่ย
อืม
ปัจจัยสำคัญก็คือความหอม
ค่ะ
อืมนะคะ
ก็คือถ้าหากว่าเรามาแพ็คในนี้เนี่ยแล้วมันละเอียดมากเพราะว่าเวลาเราชงเนี่ยมันไม่เหมือนกับเวลาเราใช้กาแฟสำเร็จรูปที่ผสมลงไปในน้ำแล้วคนคนคนใช่ไหมคะอันนี้คือเขาจะเป็นการให้น้ำไหลผ่านตัวเนื้อกาแฟไป
อืม ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าละเอียดไปเนี่ยน้ำก็จะผ่านเร็วก็จะรสชาติไม่เข้มข้นแต่ถ้าหยาบไปมันก็จะเป็นยังไงคะ
อืม ใช่ มันก็จะแบบรสชาติมันก็จะขมมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ก็แล้วแต่ความชอบเหมือนกันเนาะ
โอ้โหอยู่ที่ตั้งแต่เรื่องของการบด
ใช่ค่ะ
จนมาถึงอยู่ที่ตัวเครื่องชงด้วยอยู่ที่การแพ็คด้วย
อืม ใช่ อ่านี่เราได้แล้วประมาณ2ช็อต
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ ในกาแฟ 22 ออนซ์เนี่ยนะคะลาเต้
ค่ะ
ก็คือน้ำเชื่อม1ช็อต
อ่า
ใส่ลงไปเลยอันนี้คือถ้วย1 cup นะคะ
ค่ะ
แล้วก็กาแฟ2ช็อตที่เราแพ็คเมื่อกี้ ใส่ลงไปเลย
ถ้วยตรงนี้เนี่ยไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าส่วนผสมเรามีสัดส่วนที่ถูกต้องอยู่แล้ว
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่นมก็คือ1 cup ตรงนี้
อ๋องั้นก็ต้องจำเป็นด้วย
เป็นถ้วยตวงใช่ใช่
ว่าต้องเป็นถ้วยตวงตัวนี้ด้วยถ้วยตวงขนาดเท่าไหร่คะ
ค่ะ 1 cup นี่จะมีบอกไว้1 cup
อ๋อหาซื้อได้ง่ายๆ
ทั่วไปเลยค่ะนะคะเสร็จแล้วก็ใส่นมไปเลย
ค่ะ ก็ใส่ส่วนผสมไป อื
นี่
ม
แล้วก็คน เสร็จแล้วก็เทลงไปเลย
โอ้โห
มันก็จะได้พอดี
ง่ายมากๆ
นี่ ใช่นี่เราได้ละ ให้น้ำแข็งเย็นนิดนึง
โอ้โห
ลาเต้เย็น1แก้ว
ลาเต้เย็นหนึ่งแก้วสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
ฝาหน่อยเนาะ
ปิดฝาเพื่อความสวยงาม
โอเค
พร้อมจำหน่ายและพร้อมรับประทาน
ใช่
นะคะเรียบร้อยนะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องขอชิมเลยค่ะ
ได้ค่ะ
สำเร็จแล้วเนี่ยนะคะต้องขอ ดูรสชาตินิดนึง นะคะ
โอเคไหมคะ
เข้มข้นหอมอร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็คือไม่คือกันเป็นคนทานกาแฟไม่ค่อยได้แต่อันนี้คือรสชาติไม่ได้
อืม อืม ไม่ได้ขมมากรสจะกลมๆเนาะ
ขม ใช่ ใช่ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยแก้วเท่าไหร่คะ
เคสขาย45 บาท
โอ้โหทำง่ายๆรวดเร็ว45 บาทเรา
แก้วใหญ่ด้วย
นี่นะคะจุใจแล้วก็นี่แหละค่ะใครนะคะได้ไอเดียในการที่จะไปทำธุรกิจก็สามารถที่จะลงมือทำได้เลยไม่ยากอย่างที่คิดจริงๆขั้นตอนสำคัญที่ควรจะต้องพลาดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น่าจะอยู่ตรงขั้นตอนไหนคะ
คงจะต้องอยู่ที่จริงๆแล้วกาแฟเนี่ยทุกขั้นตอนสำคัญหมดนะ
อืม
เริ่มแต่น้ำเชื่อมบางทีน้ำเชื่อมถ้าเกิดว่าน้ำเชื่อมบางร้านเนี่ยอาจจะแบบ ลดต้นทุนอะน้ำตาลอาจจะน้อยสัดส่วนอาจจะไม่อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องแบบว่าปรับตามลูกค้าด้วยแล้วปรับตาม
อืม ใช่ใช่
คือทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ลูกค้าเลยอะ แต่ว่าโอเคเพจก็บอกในสัดส่วนที่ทางร้านเราทำน้ำเชื่อม
อืม ค่ะ
การบดเมล็ดกาแฟความหยาบความถี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ด้วย
ค่ะเพราะว่าเราจะเห็นว่ารสชาติของลาเต้หรือว่ารสชาติของกาแฟแต่ละร้านเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันก็ขึ้นอ่ยู่กับสูตรที่แต่ละคนเนี่ยจะไปคิดค้นเอาเองด้วยนะคะแต่อันนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆที่วันนี้เนี่ยพี่เอสมาแนะนำให้เรารู้จักนะคะขอบคุณพี่เอสมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
เนาะ ใช อืมอืมค่ะ อืม ได้ค่ะ จ้า ค่ะ